สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับคนป่าบ้าเกมเช่นเคยฮะวันนี้กับฝอยทองเหมือนเดิมครับ part ที่แล้วนะครับ เราได้รถฟรีมาครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูรถครับรถของไอ้หมอครับไปทุกคนพร้อมไหม เปิดเพลง เพลงอย่างเราเฮ้เฮ้เฮ้ คึกคึกจัด ผาแยก I get the moonlight และแจ็คเกอร์มาตูดไปแล้ว นี่นะครับจอดตรงนี้จอดไกลได้เกินเพื่อนแดกโอ้ my god ไปครับเรารีบไปครับอยู่ไหนน้อง ประตูมา ถึงครับนี่ทุกคนโอ้โหเป็นไงฮะ แลมโบกินี่ว่ะทุกคนเอาเรื่อง ที่เก็บครับเก็บเลยครับเราเก็บลงรถ รถหรูแบบนี้นะครับขออนุญาตแต่งตัวครับ ให้เหมาะกับฐานะครับฐานะดีครับเรานะฮะ จอดเลยครับซื้อ ช้อปปิ้ง เป็นไงน้องรถสวยป่ะ แน่ แต่งตัวพร้อมรับน้องใหม่ครับรับลูกคนใหม่ครับมาขับเล่น นี่ครับทุกคน เป็นไงฮะโอ้โหผมแต่งไปแล้วครับเรียบร้อยทุกคนโอ้คันนี้เป็นไงครับเป็นไงทุกคนสวยไหมครับโอ้โหแล้วมีแบบสกรีนนะตรงนี้เป็นไงครับ ฟิกไมล์ครับโอ้ นี่ครับแล้วผมไปแต่งมาแบบจัดเต็มครับวันนี้ อ้าว ไงครับคุณผู้หญิงแป๊บนึงครับเดี๋ยวกำลังรีวิวรถอยู่ครับ ผมทดสอบไปดูครับเดี๋ยวจะพาวันนี้ครับพาไปขับคันนี้ครับแล้วก็ทำภารกิจกันทุกคนนะ เครื่องมันจ้ามากครับไวแรงและสุดยอดครับหรู ไปทุกคนครับเราเข้าไปทำงาน Business Lab ครับ ไม่ทำนานครับนี้ ว้าว product เรา supply เรามีครึ่งหนึ่งครับเรา resupply เดี๋ยวครับมีตังค์30,000เลยครับ
Hello, hello.
เร่งมาเร่ง เร่งครับทำปฏิกิริยาครับเร่ง supply ให้มันเร็วขึ้นครับนี้ ปืด หยอด ทดลอง สวยเพื่อน กำลังเร่งอยู่ มี supply เลยเพื่อน
I have this friend from high school. Look for us.
ฉัน จะส่งนายไป
I'll send you the drop zone.
ที่ drop zone นะเพื่อนแค่ไปที่นั่นแล้วก็รอร่มชูชีพลงมาเนี่ย
You just head over there and wait for a parachute.
ได้เลยเพื่อน ร่างกายผมพร้อมมาก ลุยของเรา ด้วยคันนี้ครับโอ้ รถใหม่ของเราครับสุดยอดรถไอ้หมอครับได้มาโคตรดีทุกคนไวจัด โอ้โหไกลมากครับทุกคนเดียวคันนี้มาครับนู่นเลยครับสุดนู่นเลยฮะ ไปทุกคนลุยครับ เรายาวเลยครับ ไปฮะ วันนี้ ดูความเงียบของเขาครับของความของเครื่องเขานะโอ้ ดูความไวครับ ความเงียบที่แบบผมให้เต็ม10เลย โอ้โหขับสบายมากครับทุกคนตัวนี้ ยอด รถเยอะมาก โอ้ดูขับแบบนิ่งๆครับ แทรกกลางระหว่างเราไปครับสวยครับเอากลับรถเดี๋ยววะ ฝั่งนู้นครับต้องไปทางนู้นครับขึ้นข้างบนครับ ขึ้นเขาไปเลยเรา ขึ้นเลยครับเรา สิบลาครับ โอ้ลอย โอ้ ติดแง่งต้นไม้โอ้ my god สุดมูลครับอันนี้แรงสุดยอดครับ ดูไวจัดทุกคนโอ้ my god โอ้ ลงเขามาครับด้วยความไว โอ้โหโอ้โห ยังอยู่ โอ้โหสุดยอดมันเกิน โอ้ไปครับ งงดิเพื่อน โอ้ โอ้ ตรงเลยเรา ผ่าแยกโอ้ย รถปัดนิดนึง วู้ฮู้ โคตรมัน โอ้ โอ้ โอ้แรง แรงเกิน ไปครับต่อครับมันจัดเลยว่ะ ข้ามน้ำข้ามทะเล เฮ้ย ยังอยู่ทุกคนโอ้โหโคตรสุดเลยว่ะ ลุยน้ำได้ว่ะ ทางชนบทครับเราข้ามไปเลยครับเรา โอ้โห หน้านี่เองครับทุกคน ประมาณ500 เมตรครับ โอ้ยเพื่อนโอ้ รถแรงโทษโทษ แตะนิดเดียวครับคันเร่ง ไวมากครับ ข้ามไปเลยครับ โอ้ โอ้บาย โอ้ โอ้ตกเขา โอ้ ยังอยู่ไปต่อครับโอ้ my god อยู่ได้ไงเนี่ยรอดได้ไงเนี่ย ชีวิต นี่ครับอยู่ข้างบนนี่เองฮะ ไปครับเรา วิ โหเหมือนเดิมนะทุกคนตอนนี้ อยู่กันเต็มเลยว่ะ ดูครับเราลาดลาวครับดูโหดูดิทุกคนมีฮอว่ะ จริงจังเกินมหนุ่มพวกนี้ คนเยอะจัด ดูครับ โหแบบเต็มเลยฮะ บนนี่ครับ ดูครับมันพร้อมแบบพร้อมรบครับ นี่ครับข้างล่างนี่ครับ นี่ครับอยู่ข้างล่างนี่ครับ2ตัวครับ ไม่รู้ทุกคนเงียบกิ๊บว่ะ นั่นครับมาแล้วครับเดี๋ยวมันเห็นศพครับเรารีบฆ่าครับ อ้าวไม่ตาย ซ้ำไปดิ มันรู้ว่าทุกคนโอ้ my god เอาเลยแล้วกันครับเอาเลยแล้วกันครับรู้แล้วเอาเลยแล้วกันครับ ลุยครับ อุ้ยโอ้รถทุ่มเกาะทุกคนยิงไม่เข้า โอ้เกินโอ้ my god ทุกคน โอ้ยิงใหญ่ยิงยับเลยนะพนุ่มมาดิ มาดิครับ ยังไง โอ้ my god เยอะมากทุกคนทั้งรถทั้งคน อุ้ย โอ้ my god เรื่องของดีของแรงทุกคน เจอสะพายแล้วครับวันนี้ผมเรียกปืนใหญ่ครับเรียกปืนใหญ่ครับ ไหนวะนี่เหรอ อยู่ไหนวะสะพาย เฮ้ย ตามเหรอ ไม่โดน อีกดอกอีกดอกอีกดอก นู่นข้างบนนะครับอ๋อมันตกอยู่ข้างบนนั้นโอ้โหทำไงวะเนี่ย มันมาทุกคนระวังครับ ซุ่มครับอุ้ย โอ้เบิดแรงมากโอ้ my god ไอหมอนี่มันเล่นเป็น มาดิมาดิยังไงยังไง ยังไงกันนี่ยิงเอารถก่อนครับเอาหุ้มเกาะครับหุ้มเกาะครับคนไม่สนใจกับเรา โอ้ย ไม่ไหวแล้วว่ะผมใช้ปืน ล็อกเป้า ล็อกเป้า หนึ่งดอกครับอึดมากรถมันหุ้มเกาะ อีกดอกปะล่ะเอาอีกดอกนี่ไงสองดอกยังอยู่ครับ โอ้ยมันมาแล้ว โอ้ย หวายกิ้งหลบ ยิงอัดหน้าเข้าไปนี้ วิ่งหลอกโอ้ยอย่า โอ้ยอย่าล้อหลอกโอ้ยเจอคน โอ้ยอย่า โดดหลบครับนี้
เฮ้ย
ชดกันไปก่อนยิงก็มั่วไปก่อนสาดเข้าไปครับต้นไม้หลบอะนี่ไงอุ้ยมันยิงมาแล้ว โอ้ยอย่า เฮ้ยไอ้หมอนี่มันเอาจริงว่ะ มาดิ เล็งเล็ง มาดิครับยังไงมาดุมโอ้ ไปครับเราไปเอา spy ดีกว่าครับโอ้ my god จะตาย โอ้ไม่ติดขัดต้นไม้ครับให้ตายเถอะ เออ ลงไปเลยเพื่อนสวย สวยครับได้แล้วครับโอ้โห ไปครับเรามูฟครับ กลับฐานครับเราเอซิแลบครับ ไปจ้าใครอยู่ ถอยเพื่อน กลับมาครับ ไปครับเรานี่ครับ โอ้ชนที่ฝ่ายแล้วโอ้ไม่ ยังอยู่ ประตูนี้ครับนี้เราไปฮะ เข้าอุโมงค์ครับ ทันบ้าพ่อหนุ่ม ไง ไปครับโอ้โหแบบไวมากทุกคนตอนนี้ไม่ต้องกลัวครับ ยาวเราสบายๆครับคันนี้ sorry อีกแค่3 โลทุกคนตอนนี้ หลบตรงนี้ หลบรถครับเมื่อกี้ มันอยู่ไปครับ โอ้ไม่ชนนะแรงเกิน เหินข้ามมานะไปครับต่อ ขึ้นเขาครับเราเหมือนเดิมครับสูตรเดิม ควงแมกนัม ยอด โอ้โห โอ้โหโค้งมาอย่างนี้ อยู่ครับนี้มาไงวะเนี่ยกู ลงนี้ครับ โอเคครับไปครับยังได้อยู่ โอ้เกิน เฉียดฉิวนิดนึง โอ้ยถอยเพื่อน มาตู่ตอนนี้ครับโอ้ my god ยอด ขับผ่านมานี้ครับเรา เหยียบมิดครับมิดใหม่ ถอยเพื่อน โทษลุง ตรงขึ้นสะพานครับผม สายหน้าครับดึงแบบมืออุ้ย ยอด ถึงแล้วครับเรากินแลบแล้วครับ โอ้ ลง ส่งของ ไม่ไหว รีครับสะพายสวย นี่ไงรีไงเอาว่ะ เอาละครับยามค่ำคืนแบบนี้นะครับเหมาะการ ไปทำลายธุรกิจครับคู่แข่งทางการค้าครับผมปลอมตัวมาวันนี้มาส่งของ เราเนียนมากครับเชื่อผม ฟังเพลงบนรถที่ติดระเบิดนะชิวๆแย่ ของมาส่งครับ เอาของมาส่งครับผมโอ้โห คิดอยู่เต็มเลย เนียน
น้องเข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยน้อง
โอเคเพื่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อน ขออนุญาต รถจอดรถนะครับสวัสดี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 ครับ
จอดข้างในน้อง
ของมาส่งครับวันนี้โอ้โหคนเต็มเลยว่ะ
มาส่งของหรือป้าหนุ่ม
ทุกคน ผู้หญิงผู้ชายมีหมดครับตรงนี้เราจอดข้างๆถังแก๊สครับ ปั๊บ ของส่งครับทุกคนเรียบร้อยครับจอดแล้วนะครับ เฮ้ย โหไปฮะเรา
เดินออกแบบเนียนๆครับ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยรัวครับทุกคนรัวไปครับ ไม่เนียนตรงไหนเนี่ยไปครับเรา มูฟครับเรา ขึ้นเขาครับ รู้ได้ยังไง ไปก่อนตั้งหลัก กดระเบิดครับเราตอนนี้ เบิดเลยครับ ไหนวะ เบิดครับเรา เรียบร้อยครับ หมดครับทุกคน ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปครับ ยังไงครับ บนเห็นหมดครับเราวันนี้ ซุ่มครับ คันนี้เหรอ โบ๊ะไปแล้วเรา โบ๊ะจากด้านบนครับ ฝั่งนู้นครับโบ๊ะเข้าไปครับ ปาเข้าไปครับไม่โดน อีกทีครับโบ๊ะอีกทีครับโดนไหม เต็มเต็มฝั่งนู้นครับโบ๊ะเข้าไปครับหลังคาไม่รู้โดนหรือเปล่ามั่วตัวไปก่อน โอ้ยหัวทิ่มไปเลยครับ ยังไงครับ หมดทั้งหมด
ยิงแบบขู่ครับมั่วไป
มาดิยังไง
เปลี่ยนแม็ก ยังไงครับ
มาพ่อหนุ่มอุ้ย มันมาข้างโอ้ my god
นัวเหมือนเดิม
มาเลยครับยังไง
เราสิงปืนพกฮะมา
หลบเหรอ ฮะหลบเหรอฮะหลบเหรอฮะ หลบเหรอฮะยังไงวะหนุ่ม ออกมา ดูครับ โอ้ my god
ปีนหลบมาข้างๆครับ
อยู่ข้างในทุกคน ขออนุญาตใช้ระเบิด โอ้ย เอาไฟไหม้โอ้ ป่าไปเราระเบิดไปบอมครับ ไปบอมครับป่าไปครับ เรียบร้อยครับหมด ออกมา ไฟไหม้อ้าวเรียบร้อย ไม่ทรมานเพื่อนเอาไปเลย โอ้ย
ใครยิงหลังโอ้ยไอ้หมอนี่ หมดแม็กใส่หมดแม็ก
ชิบหายตำรวจมาทุกคน โอ้ my god
อย่าครับจ่าอย่าโอ้ยจ่ามึงอย่าจ่า ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับเมื่อวานนี้
รถเราครับเรียกมารีบไปครับทุกคน
ไปแล้วครับ
เจอนะครับทุกคน
ล้อเดอะคอปครับตัวนี้
พุ่งไปครับ ไต่เขามาเนี้ย ยังไงตำรวจงงครับ แล้วรอดไงโอ้ตำรวจหลงเขาครับหลงป่า ยอด
โอ้ยแล้วผมไหล โอ้ my god
ไม่ขึ้น
โอ้ไหลลงแล้ว โอ้ ไปครับ เรามาตรงนี้เนี่ยโอ้ my ลงดีกว่าครับเรา
สูงมากทุกคนโอ้
โอ้โห อู้ อุ้ยถลาลมโอ้ไหล
โอ้
ตีลังกา
อู้ อู้
โอ้ ถึงพื้นโดยปลอดภัย
โอ้ยังอยู่
เต็มหน้าหมดเลือดชีวิต นักรบจะมีบาดแผลครับทุกคนตอนนี้คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนถ้าไงชอบก็กดติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคนป่าบ้าเกมจ้า ไปนะฮะกับชุดนี้พนักงานออฟฟิศนะฮะส่งของรู้ได้ไงวะเมื่อกี้โถ่เว้ยสิ่ง กลับครับ บ้านนอน ไปแล้วโอ้ยแรงเหลือเกิน
Shake it, shake it. Shake it, shake it.